สวัสดีค่ะ วันนี้ผึ้งอยู่กับรถ Nissan Almera นะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่น อี แอล ค่ะ ราคารุ่นนี้จะอยู่ที่ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่นประหยัดนะคะ แล้วก็ตอนนี้มีโปรโมชั่นนะคะ ดาวน์เริ่มต้นเพียง เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะสำหรับรถ Nissan Almera ของเรานะคะ คันนี้ตกแต่งใส่อะไรให้ลูกค้าไปบ้าง เดี๋ยวไปชมกันค่ะ ค่ะก็สำหรับรุ่นนี้นะคะ ที่โลโก้ด้านหน้านะคะ ก็จะมีระบบเตือนก่อนการชนด้านหน้าเข้ามาด้วยนะคะสำหรับรุ่นนี้ค่ะ แล้วก็ติดตั้งไฟตัดหมอกเพิ่มให้นะคะคันนี้เดิมๆมาจากโรงงานเนี่ยจะไม่มีไฟตัดหมอกให้นะคะ ผึ้งก็ติดตั้งเพิ่มให้ค่ะ รุ่นนี้ไฟหน้าจะเป็นฮาโลเจนนะคะ ก็เดี๋ยวผึ้งจะติดสเกิร์ตให้ด้วยนะคะ แต่คันนี้ยังไม่ได้ติดตั้งนะคะ เดี๋ยวเรามาชมที่ล้อแม็กกันก่อนดีกว่าค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ผึ้งก็ได้เปลี่ยนล้อแม็กให้กับลูกค้าด้วยนะคะ เดิมๆมาจากโรงงานเนี่ยล้อจะเป็นล้อแม็กขอบ สิบห้า เท่านั้นนะคะ คันนี้เปลี่ยนเป็นแม็กเลนโซ่ให้ด้วยค่ะ พร้อมยางขอบ สิบเจ็ด แบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าเลือกเป็นแม็กคันนี้จะเป็นแม็กสีดำเงานะคะ ตัดด้วยขอบสีเงินแบบนี้ค่ะทำให้รถเนี่ยดูสปอร์ตเพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะ ตกแต่งให้สวยๆแบบนี้เลยค่ะสำหรับกระจกมองข้างนะคะ รุ่นนี้ก็เป็นไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี ด้วยนะคะ แบบนี้เลยสำหรับฟิล์มนะคะ ก็สั่งติดตั้งฟิล์มให้เรียบร้อยแล้วค่ะ คันนี้ลูกค้าเลือกเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ รอบคันนะคะ และรุ่นนี้นะคะก็ยังเป็นกุญแจ Intelligent Key นะคะ มีปุ่มเปิดนะคะ ตรงนี้ได้เลยนะคะ โดยที่กุญแจไว้ในกระเป๋าก็สามารถกดปุ่มนี้เปิดใช้งานสะดวกมากๆเลยค่ะ และสำหรับไฟท้ายรุ่นนี้ก็เป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะคะ มาพร้อมกับขอบนะคะ เป็นรมดำแบบนี้ค่ะทำให้รถเนี่ยดูสปอร์ตเพิ่มมากขึ้นค่ะ แบบนี้เลยนะคะสำหรับรุ่น อี แอล นะคะ ก็เป็นรุ่นที่ประหยัดนะคะ แล้วก็คุ้มค่ามากๆค่ะ เดี๋ยวตามมาดูด้านในกันค่ะสำหรับภายห้องโดยสารนะคะ เดิมๆจากโรงงานจะเป็นเบาะผ้ามาทั้งหมดนะคะ คันนี้ผึ้งก็เปลี่ยนเป็นเบาะหนังให้นะคะสำหรับแผงข้างประตูนะคะ ผึ้งก็เปลี่ยนเป็นหนังให้ด้วยนะคะ คันนี้จะเป็นสีแดงเบนซ์นะคะ แบบนี้เลยภายห้องโดยสารนะคะ เบาะนะคะ เดิมๆจากโรงงานเนี่ยจะเป็นเบาะผ้านะคะ คันนี้ผึ้งเปลี่ยนเป็นเบาะหนังให้ทั้งหมดเลยค่ะ เบาะนะคะก็จะเป็นสีแดงเบนซ์นะคะ แต่ถ่ายกับกล้องอาจจะมีสีเพี้ยนไปบ้างค่ะ แต่เบาะสีจริงเนี่ยสวยงามมากๆเลยค่ะคอนโซลหน้านะคะ ผึ้งก็เปลี่ยนเป็นสีแดงเบนซ์ให้แบบนี้เลยนะคะ รุ่นนี้ที่มาจากโรงงานนะคะ จะเป็นวิทยุแบบนี้เลยนะคะ แต่ก็เดี๋ยวผึ้งสั่งติดตั้งเปลี่ยนให้เปลี่ยนเป็นหน้าจอ Android เก้า นิ้วได้นะคะ รุ่นนี้ก็มาพร้อมกับปุ่มกดสตาร์ทแบบนี้เลยนะคะพวงมาลัยรุ่นนี้ก็เป็นแบบสามก้านนะคะ มีปุ่มควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยด้วยค่ะรุ่นนี้ เดี๋ยวไปชมภายห้องโดยสารตอนหลังกันค่ะสำหรับผู้โดยสารตอนหลังนะคะ เบาะด้านหลังผึ้งก็เปลี่ยนเป็นหนังให้ด้วยนะคะ เป็นสีแดงเบนซ์แบบนี้เลยนะคะ ด้านหลัง ด้านหลัง Nissan Almera ของเราก็กว้างแล้วก็นั่งสบายนะคะ แบบนี้เลยที่พักเท้าแขนนะคะ ก็เปลี่ยนเป็นหนังให้ด้วยแบบนี้ค่ะ แล้วก็รุ่นนี้ก็มีที่ชาร์จโทรศัพท์ให้สำหรับผู้โดยสารตอนหลังนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็เบาะด้านหลังนะคะ เราก็ยังทำเป็นที่ใส่เอกสารให้ด้วยทั้งสองฝั่งเลยนะคะ แบบนี้นะคะ ทั้งสองฝั่งเลย ประตูนะคะก็เปลี่ยนให้ด้วยค่ะ แบบนี้เลยค่ะ ค่ะก็สำหรับรุ่นนี้นะคะ ราคาเพียง ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ เป็นรุ่น อี แอล ค่ะ พร้อมกับโปรโมชั่นนะคะ ดาวเริ่มต้นเพียง เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ ก็จะได้ชุดแต่งสวยๆแบบนี้กันไปเลยนะคะ เพื่อนๆท่านไหนสนใจนะคะ สามารถทักหรือว่าโทรเข้ามาสอบถามเพิ่งได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์หกหนึ่ง เจ็ดสี่สอง สามเก้าเก้าสี่ นะคะ